ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง 13 สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข 087-187-7917 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ 29 กรกฎาคมของทุกปี โรงเรียนเมืองสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดกิจกรรมวันรักภาษาไทยแห่งชาติขึ้น โดยมีกิจกรรมการประกวดต่างๆ ด้านภาษาไทยและมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะการประกวด การแสดงบนเวทีของนักเรียน การแสดงละครพระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำ โดยมีนายสุพจน์หินกองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แต่งกายเป็นสุนทรภู่กวีเอกของโลก และในมือถือแท็บเล็ตแทนกระดานชนวน เพื่อให้ทันกับยุคสมัย ส่วนนายประยุทธ์ศรีสวัสดิ์รองผู้อำนวยการ แต่งกายเป็นขุนแผน และนางทันพิชยาจันทจร รองผู้อำนวยการแต่งกายเป็นนางในวรรณคดี ซึ่งเป็นนิทานคำกลอนและผลงานของสุนทรภู่ ทั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติ และเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร ซึ่งจะนำไปสู่การร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุง และอนุรักษ์ภาษาไทย
และทั้งหมดก็คือช่วงเวลาข่าวทางช่อง 13 สยามไทยประจำวันนี้ค่ะ และคุณผู้ชมก็ยังสามารถรับชมข่าว 13 สยามไทยผ่านทางหน้าจอทีวี ผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆ รวมไปถึงทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ Facebook ช่อง 13 สยามไทยสถานีข่าวและทาง YouTube ช่องข่าว 13 สยามไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ